สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคอคนรักรถและแฟนเพจ Car Variety ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับรถ Eco Car นะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากในบ้านเรานะครับที่สร้างยอดจำหน่ายไปกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน คันแล้วนะครับ คงเป็นอะไรไปไม่ได้ครับ นอกจากเจ้า Suzuki Swift นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันที่อยู่ตรงข้างหน้าเรานี้นะครับได้ถูกแต่งเสริมเติมปากมาครับต่อยอดมาจากรุ่น จี แอล นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับโฉมที่อยู่ตรงหน้าเขาเรียกว่า Suzuki Swift จี แอล Plus นะครับโดยคำว่าพัดนะครับได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมมานะครับจากเดิมนะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับปัจจุบันนี้คันที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับสดสดร้อนๆเลยนะครับมีราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับโดยเพิ่มจากเดิมมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับเราจะมาดูกันนี้ว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับที่ทาง Suzuki ใส่มาให้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ
Okay.
อ่านะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่า หนึ่งหมื่น บาทจะได้อะไรมาบ้างนะครับถ้าเห็นง่ายๆนะครับจากด้านหน้านะครับหล่อเหลาเอาการมากขึ้นนะครับเพิ่ม ชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคันมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็น ซุ้มล้อสีดำสเกิร์ตหน้านะครับ ที่ใส่มาให้จากโรงงานเรียบร้อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนี่ครับ สติกเกอร์นะครับถ้าได้เห็นสัญลักษณ์สติกเกอร์ตรงนี้นะครับจะเห็นได้เลยครับว่า จี แอล คันนี้เป็น จี แอล Plus นะครับนี่สเกิร์ตซุ้มล้อ สติกเกอร์นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าสติกเกอร์นะครับก็มีมาให้ ทั้งด้านข้างด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับส่วนสเกิร์ตเนี่ยครับ ก็จะเป็นล้อกันมาเลยครับเป็นสีดำด้านนะครับด้านหน้าซุ้มล้อสีดำแล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าการเพิ่มเติมของเขา หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็จะเน้นไปทางภายนอกนะครับที่เราเห็นได้ชัดนั่นก็คือเนี่ย พวกสเกิร์ตรอบคันครับ และรวมมาถึงด้านหลังนี่ ด้านหลังก็จะมีสเกิร์ตเช่นกันนะครับ ท่อไอเสียก็ เป็นแบบหลอกนะครับ ก็เป็นสเกิร์ต กึ่งๆจะเป็น diffuser นะครับ แต่ก็เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี สปอยเลอร์มาให้นะครับ ด้านหลัง นี่แล้วก็ เสาอากาศนะครับแบบคีบฉลามนะครับก็มีใส่มาให้ไปที่เรียบร้อยนะครับ หลักๆนะครับที่เขาเพิ่ม ในรุ่นของ จี แอล Plus นั่นก็คือเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแล้วก็สติกเกอร์นะครับเนี่ยสปอยเลอร์เป็นพลาสติกนะครับ สีดำด้านแล้วก็คลิปด้วยเป็นสีโครเมียมนะครับ เสาอากาศ แล้วก็สเกิร์ตครับ หลักๆเลยนะครับจากการเพิ่มเติมของ Suzuki ครั้งนี้นะครับนั่นก็คือเน้นไปทางชุดแต่งภายนอกรอบคันนะครับเพื่อให้ดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับเครื่องยนต์จะเป็นสี่สูบขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร Dual Jet นะครับแปดสิบสาม แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับหนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที เหมือนเดิมนะครับก็เมื่อกี้นะครับการทดสอบมานะครับเราก็ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะครับขับมาเส้นทางกรุงเทพนะครับชะอำก็สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ดีเลยนะครับ ทำออกมาได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น eco car นะครับที่ประหยัดน้ำมันอีกคันหนึ่งเลยนะครับสำหรับเจ้า Suzuki Swift นะครับ ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ กับการที่เพิ่มราคามา หนึ่งหมื่น บาทจาก จี แอล ธรรมดาเป็น จี แอล Plus นะครับ ถามว่าคุ้มไหมนะครับ ในส่วนตัวผมก็มองว่า make sense นะครับ กับราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ที่จะได้สเกิร์ตหน้านะครับ ซุ้มล้อ สเกิร์ตข้าง แล้วก็สเกิร์ตหลัง รวมถึงสปอยเลอร์ด้านหลัง แล้วก็เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ คุ้มยังไงนะที่นี้ก็คือถ้ามองในความสวยงามนะครับ โอเคครับ สวยงามมากขึ้นแน่นอนครับ มิติรถอะไร ground clearance ก็จะดูแบบสมส่วนมากขึ้นนะครับ ความสูงความอะไรพอมีสเกิร์ตเข้ามาก็ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้น แต่ถ้าให้ดีกว่านี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ จาก ที่เป็นสีดำด้านรอบคันนะครับ ไม่ว่าเป็นสเกิร์ตซุ้มล้อต่างๆนะครับ ถ้าทำสีเดียวกับตัวรถได้นี่จะดูลงตัวมากกว่านี้เลยครับ แต่ แน่นอนครับ หนึ่งหมื่น บาททำไม่ได้ แต่ถ้าใครอยากจะเอาไปต่อยอดนะครับ เอาไปทำสีเองอะไรฮะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบนะครับ ส่วนครั้งหน้านะครับ เราจะไป test รถรุ่นไหนหรือมารีวิวรถอะไรนะครับ ยังไงแล้วก็ฝากติดตามชมนะครับ ส่วนครั้งนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เนื่องจากตัวรถไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับ เราต้องการให้เห็นว่า หนึ่งหมื่น บาทที่ท่านจะได้ในการซื้อรุ่น จี แอล ธรรมดาเป็น จี แอล Plus จะได้อะไรไปบ้างนะครับ ส่วนครั้งนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ หนึ่งหมื่น บาทนะ หนึ่งหมื่น บาท สวยฮะ พอได้นะ